อ้าวแล้วเจอกันกลางป่าฮะเดลเพนกับ 007 ครับโอ้โหและดูครับความแตกต่างครับและมีโดมประกรณ์ล้ำมาครับเดินจากด้านหลังครับ
โอ้โห
007 หนีไปก่อนครับลอยไม่ได้ลงมาช่วยนะฮะโอ้แต่มีทางฝั่งของเสถียรครับที่เข้ามาหาทางด้าน 007 กับ G4 ครับมานาพอไหมครับและยิงไปจังหวะนี้ครับแล้วจุดอีกไนแล้วครับแล้วโดน burn เข้าไปครับสำหรับเสถียรครับใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวครับยังรอดอยู่ครับ G4 มีเพื่อนลงมาช่วยครับนั่นคือรอยครับนี่ครับรอยคนเดิมนะครับกระโดดมาจังหวะนี้ครับจะได้
แทง
double kill เลยไหมครับสำหรับทางฝั่งของรอยและเลื่อนอีกนิดเดียวครับนี่ฮะเก็บทางฝั่งตรงข้ามไปได้ก่อนครับรอยแต่ว่ามอสครับเข้ามาจังหวะนี้ครับพยายามจะเก็บเสถียรครับแต่ว่ามีเรดินเข้ามาขวางไว้ครับแต่ว่ามอสยังคงที่จะเก็บเสถียรไว้ได้ฮะและโดนเอ็กซอร์ไปครับและ
เอา เพื่อน
G4 ครับตอนนี้เหมือนโดนมอสเรียกฮะว่ามาช่วยหน่อยครับและเปิดประตูเขาตามมาแบบนี้ครับบอกแล้วว่าประตูพวกนี้อยากเข้าครับโอ
โอ้โห ห้ามเข้าครั้บ
นี่ฮะ ตอนนี้เนี่ยเกล็ดที่หน้าท้องเนี่ยเหมือนว่ายังไม่ด้านพอยังเลื้อยเร็วไม่ได้เจ็บครับ
โอ้โห
อ้าวครับมอสครับเดินมาครับเกี่ยวเทียนไว้ได้ครับแล้วดูถมไม่เต็มเลนแบบนี้ครับแล้วเปิด ulti สู้ครับเทียนครับจะยื้อได้นานแค่ไหนครับโอ้โหนี่ครับเป่าหลังเลยฮะ
โอ้โห
แล้วโดนหยุดไว้ครับเรรินครับแล้วโดนลุม3ตัวหรือเปล่าแต่ว่าทางฝั่งของ GTS มาเหมือนกันครับโรกาวิตี้ครับตอนนี้ฮิวให้1ทีครับแล้วถอยมาก่อนครับแต่มันโรเทเวครับเลือกที่จะไม่เข้าครับบอก G4 ถอยมาเพราะมอสเลือดน้อยฮะอย่าให้โดนพิษนะครับแต่บอกแล้วพิษก็หลบยะ
โอ้โหนี่ไงครับผมเต็มเลนแล้ว
โอ้แล้วดูครับนี่ฮะดีว่าล็อกได้แต่เลื้อยตามมาแล้วครับด้านหลังครับมีทางฝั่งของเดลเพนครับที่อยู่ในกลางวงล้อมของดับเบิลโนตัวครับและรอยไปไล่ตีทางด้านของโลกาวิตี้ซึ่งเป็นตัว support ครับเลือกตัวดีครับเอาครับและน่าจะเก็บโลกาวิตี้ไปได้ก่อนครับไม่มีตัว heal แล้วครับสำหรับ GTS ครับเสถียรลงมาจังหวะนี้ครับไปเจอหน้านะครับทางฝั่งของรอยแต่เสกเก็บไปได้ครับเอาครับหล่นเข้าไปครับตอนนี้ครับมีเดลเพนครับที่มาแอบเก็บมอสจากด้านหลังได้เหมือนกันนะ มาแบบนี้ครับ ไม่น่าจะรู้ตัวครับและลอยครับเห็นแล้วครับ แตะปาครับแชปหนึ่งทีครับยอมมอบนะเชียลครับ
แบะ <laughs>
ไม่ได้ตามไม่คิดว่าเขาจะมารอตรงนั้นฮะอ้าว
โอ้โหไม่ควรครับไม่ควร
แล้วมอสมาจังหวะนี้จะไปยังไงล่ะครับแฟดก็ไม่มีครับเดินดื้อๆครับและพยายามจะใบ้แต่ว่าเขากระโดดหลบได้ฮะพร้อมฮะเขายังไม่เรียกสัญชาตญาณตัวเองกลับมาครับและเปิด ulti สู้จังหวะนี้ครับสำหรับเสถียรครับพอมีโลกาวิตี้มาแต่โลกาวิตี้ไม่มี skill อะไรหยุดครับได้แต่ยืนยื้อครับและดูครับ G4 พยายามจะ spam skill ไปเรื่อยๆครับและแต่มันโอเซเวกมาแล้วครับตัวเองมีแฟดด้วยครับแต่เลือกที่จะยกเสถียรแบบดื้อๆแบบนั้นครับอ้าวครับ G4 ครับมี
โอ้โหหิว
ulti นะฮะยังรอจังหวะ ulti อยู่ครับและกระโดดเข้าไป ulti แช่ไปที่ทางฝั่งของโลกาวิตี้และเก็บโลกาวิตี้ไปได้ก่อนครับตอนนี้ครับเสถียรแย่แล้วครับโอ้เรียกเพื่อนมานับ double kill เลยฮะ
แล้วมันต่อกรสเวนได้ดีนะครับเพราะสเวนต้องใช้การฮิลในการยื้อไฟนะครับ
อ้าวแล้วเข้ามาเดอเพนครับ damage พอหรือเป้ล่าครับและแช่ไปจังหวะนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับและโดนเอ็กซอร์เข้าไปครับนี่คือ
โอ
G4 ที่โดนเอ็กซอร์แต่ยังฆ่าได้ double kill ครับและรอยลงมาช่วยโลกาวิตี้ฮะนี่ฮะช่วยไปสู่สุคติครับ
โอ้โห
ที่ป้อมกลางยังไม่แตกเลยนะครับเอาแล้วเปิด ulti ครับนี่คือเปิด ulti แล้วโอ้แล้วโดนตะโลไต่ด้านหลังเต็มๆครับเหนียวตัวเลยฮะ
พิษนะครับ มอสเป็นตัวล่อครับคนนี้คือคนดักเก็บครับ
อ้าวครับไม่ทันรู้ครับกระโดดหนีก็สายเกินไปแล้วครับสำหรับเรลเพนครับและตอนนี้นะครับเรรินครับหวังว่าจะมาฆ่าเขาครับแต่เหมือนว่ากระโดดไปลงค่ายกลครับฮะ
นะครับยังคงมีเล็กซายอยู่แล้วลอยครับ
โอ้และ ถลำลึกขนาดนั้นครับ GTS คิดอะไรอยู่ครับและกระโดดเข้าไปโดนปาคู่ฮะโอ้ double fist ครับแต่ว่าโลกาวิตี้ก็ไม่รอดเหมือนกันครับและเหลือเพียงเดรินครับที่หายไปอย่างรวดเร็วใน team fight นี้
เห็นตัวเลือดน้อยอยากเข้าครับ
อยากเข้าครับจังหวะนี้ครับแล้วแปดไปแล้วโดนแช่ไปโดย
เข้ามาแล้ว
G4 สวยงามมากครับ2 ultimate ฮะ โอ้
เราตามหาเอ็กโคต่อครับ
และตอนนี้ครับดับเบิลโอเซเว่ครับทำตัวเป็นตัวแท้งเต็มสูบครับแล้วย้อนกลับไปจังหวะนี้ครับหาใครเจอไหมแต่ว่ามอสครับเกี่ยวสวยมากครับไปเกาะติดเกาะกับหินข้างๆ
มี teleport ลงมาทางฝ่ายของฟิสนะครับตอนนี้มาเป็นเอ็กเทคโครเบเตอร์นะครับกระโดดเข้าไปแทงใส่โลกาตี้แล้วก็น่าจะ
บาย
ละลายครับ กดคิวเรื่อง อ๋อเป็นการกด Surrender ครับโดย GTS ครับไม่ไหวจริงๆครับในเกมแรกนี้ทางฝ่ายของ BT ได้ชนะไปก่อนครับ 1-0 ครับ
นี่ครับมาถึงตีก่อนเลยครับและดูครับนี่ครับแอนิเมชันในการตีของทันเดอร์ค่อนข้างจะเร็วกว่าครับมันเรียกเดแพนมาทันทีครับทำตัวเหมือนใกล้ตายครับสำหรับเดรินครับเลือดลุยรินมากครับตอนนี้ครับใครจะตายก่อนครับแล้วแฟดหลบออกไปครับแล้วแฟดไปตามครับขอตีอีกหนึ่งทีและตามตีต่อได้ไหมครับขออีกทีเดียวนั้นครับโอ้และเป็นเดแพนครับที่ตามทางฝั่งของรอยจนตายครับและเดรินรอด
ครับ เอ้า เลือดเหลือประมาณ5หรือ4นี่แหละนะจำไม่ผิดนะครับ
และเรียกรอยลงมาหรือเปล่าครับไม่เรียกครับรอยติดพันอยู่ด้านบนนะครับ
สมัยมาได้ไหม
โอ้และอยู่ใกล้ๆครับแล้วกระโดดไปจังหวะนี้ครับเอาละครับดวลกันแล้ว1-1แต่เขามี red buff ครับสำหรับทางฝั่งของเดเพนครับแต่ว่าเอจะสู้ได้ไหมครับแต่เหมือนว่าจะถอยออกไปก่อนครับเดเพนและรอยครับลงมาเลเวล2ครับแล้ววางลูก slow ไว้จังหวะนี้ครับแล้วมุดไปหาทางฝั่งรอยทันทีครับเดรินรอยตอนนี้ครับเหมือนว่า2จิต2ใจจะตามด้านบนหรือว่าจะเบรกที่เดรินครับแต่ว่าดับเบิลโอเซเว่ครับเหมือนว่า damage ไม่พอและเสถียรครับมาจังหวะนี้ครับเชื่อมไปที่รอยครับแต่ว่าไม่โดนครับแต่ว่าทางฝั่งดับเบิลโอเซเว่ครับฆ่าทางด้านของคาซิกไปได้ครับแต่ด้านหลังครับรอยโดน burn ครับด้วย ignite ครับและฆ่าไปได้ครับสำหรับสว่างเสถียรครับ
อ๋อ
และ G4 ครับตอนนี้ครับไล่เสถียรครับและไก่ทะยานฟ้านะครับแทงไปจังหวะนี้ครับล้างแค้นที่กินให้เพื่อนได้นะฮะรีเลือดโอ้แล้ววางถ้วยรางวัลครับเชยชมถ้วยรางวัลนี้ก่อนไหมครับแล้วเดเพนครับเข้ามาช่วยทางฝั่งของเรรินแล้ววางลูก
วู้
slow ไปครับดับเบิลโอเทมาพร้อมกับ double buff ครับช่วยรอยยิงครับและตอนนี้ครับเดเพนโดนฆ่าไปแล้วรอยครับเลือกที่จะบวกครับเพื่อยิงให้ทางฝั่งดับเบิลโอเทครับฆ่าเดรินให้ได้ครับรอยไปจะออกมาในวินาทีสุดท้ายแต่ก็ไม่ทันนะ
เดลเพน ใช่
ก็เดินหลบไปด้านบนครับแต่ตอนนี้ครับกระโดดเข้าไปเลยครับและนี่ฮะเกาะทหารและผลักทางฝั่งของเดแพนครับข้ามกำแพงไปครับและดับเบิลโอเทเข้ามาช่วยยิงครับตอนนี้ดับเบิลโอเทอยู่ด้านหน้าครับเจอ
โอ้โห
damage 2ตัวครับและพยายามจะยิงเดแพนครับเก็บเดแพนไปได้ครับดับเบิลโอเซเว่นเอ็กฮะและตามไปยิงต่อไหมครับตอนนี้ G4 ใช้แค่ ulti นะครับแฟดกับเอ็กซอร์ยังอยู่นะฮะ
โอ้โอ้ไม่
แล้วก็โดดมาครับโดนไปครึ่งหลอดครับสำหรับรอยครับ burst ที่แรงมากครับเดลเพนแต่ด้านบนครับมีทางฝั่งของเรดินครับเข้ามาช่วยครับและดับเบิลโอเทเข้ามาช่วยรอยเหมือนกันครับและกัดครับและซับทูเกตแล้วครับตอนนี้ครับดูดเข้าไปครับพยายามจะแทงป้อมครับสำหรับรอยครับเพื่อให้ทางด้านดับเบิลโอเทเข้าไปฆ่าแต่มันกลายเป็นว่าเพื่อนตายแทนนะ
แทงเข้าไป
อ้าวแล้วเข้ามาครับนี่ฮะตลับตำแหน่งกันแล้วกลับมาที่เดิมครับแต่ว่าใช้
อ้าว
skill พลาดครับเสถียรครับ G4 เลือดเหลือน้อยครับมี ulti มีแฟดมีเอ็กซอร์และล่อดับเบิลโอเทเข้ามาเอาแล้วใช้
เอา
ulti พลาดครับสำหรับ G4 ครับและเปิด ulti ทันทีครับดับเบิลโอเทเพื่อที่ช่วย G4 ครับกันเสถียรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผิดตัว ผิดตัวครับ ตัวจริงอยู่นี่
ใช่ครับตัวจริงอยู่ข้างล่างครับเอาแล้วครับรู้ว่าเขินครับตามเจอตัวจริงนะครับดับเบิลโอเทโอ้โหและแชะไปจังหวะนี้หนึ่งที ค่อนข้างแรงครับกระหัวหน้าและแชะไปหนึ่งทีแต่เขาตรึงไว้ครับและมีโลกาวิตี้และมากลางวงครับเสถียรโดนฆ่าโดยดับเบิลโอเทครับและอินเทอร์โซกับมอสเข้ามาและเดลเพนครับมาผิดจังหวะครับโดนเอ็กซอร์และโดนเข้าหน้าแต่และหยุดไป3ครับโลกาวิตี้หยุดทั้งเขาและเพื่อนเรา
โอ้ มาเจอกันลอยด้วยครับ
คือเข้าไปปาดเนี่ยแรงจริงครับแรงแค่ครึ่งหลอดและต้องกระโดดเอากลับไปและรอ skill โหลดครับแต่ลอยครับมานาเหลือน้อยและโดนเดลเพนค้รับแฟดเข้ามา
โอ
ปาดเลยครับ
ชุดใหญ่ครับ
ด้านล่างครับเป็นเทโซโดนเอ็กซอร์ครับโดนเก็บโดยทางฝั่งของชีเอลครับและหยุดได้สว้ยงามมากครับโรกาวิตี้ครับมอสอยู่กลางวงครับและเดินไปดักหน้าครับยิงมอสให้ได้นานที่สุดครับและตายทั้งคู่แน่นอนครับคู่ด้านล่างของ
อ้าว โอ
BKT เมจเลยครับ
เข้าไปครับนี่ไง
เอาครับและดูครับผลักเข้าป้อมและโดนเอ็กซอร์ครับนี่ฮะและเห็นเลยครับว่าตัวจริงติดเอ็กซอร์ครับแต่ว่าก็ไม่รอดดีๆครับเพราะมีเดลเพนเข้ามาซ้อนนะฮะ G4 ห่างมากเหมือนเกมแรกนะครับ โอ้ยจังหวะดักมาครับโลกาวิตี้ลงมาแล้วครับเชื่อมไปโดนแค่ slow ครับมอส
แต่ขึ้นไม่ได้ครับผิดรู
เอาครับและดูครับแนบไปจังหวะนี้ครับมอสครับโอ้และใจ
อ้าวโอ้
ulti ดัก2ตัวได้สวยงามครับและจะเพียงพอที่เอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับมอสครับแปดเข้ามาในหลุมของมังกรและกระโดดเกาะเพื่อนขึ้นไปด้านบนครับและยอมเสียชีวิตของตัวเองลงฮะด้านบนครับเรดินโดน2-1ครับรอยกับดับเบิลโอเทครับไล่ตีอยู่ครับและเปิด ulti ไปนะครับความอึดของเขาไม่เพียงพอครับสำหรับเรดินโดนสกิดนะครับ โอ้แล้วมาครับจังหวะจะจับไก่แต่ว่าโอ้โห
ปัก โอ้โห
combo ครับ G4 กับอินเทรโซครับปาดมาโดน ulti ครับบานาน่า
บานาน่าชิคเก้น เป็นปรากฏการณ์
ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่
โอ้
โอ้และโดนปาดเอ็กซอร์ครับนี่ฮะ
ไม่ควร ดู
อาการปาดด้วย Evolution มาครับ
โอ้ไม่ควรอยู่คนเดียวครับเจอการเจอคาซิก
อ้าวครับโอ้โหแล้วดูครับปาดไปรุนแรงมากครับและใช้อาคันชิปหนีไปด้านบน
บัก วิ่งครับ
ชีเอลครับชีเอลครับไปแล้วครับเห็นเขาเลือดน้อยครับขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยครับนี่ฮะยิงเข้าไปและมีเพื่อนมาครับนี่บรอมครับเพื่อนทางฝั่งของอินเทรโซครับและ
มีบรอม
G4 ใช้ combo ไก่ทะยานฟ้าเข้ามาแทงเชียลครับ shutdown ไปได้ครับแล้วกระโดดมาปาดครับ damage ไม่แรงพอครับเพราะว่าเขาอยู่หลายคนครับโอ้สำหรับเดลแพน เคาะเข้าคอเลยฮะลาซีอิ๊วหน่อยครับโรยพริกไทยครับแต่ตอนนี้รอยครับโดนนวดครับจาก3ตัวครับนี่คือแขนอะไรลอยหรือเปล่าครับโอ้และดูครับใช้นะซับทูเกตแต่ก็ซับเนี่ยเหงื่อตัวเองไม่ได้ฮะ
อ้าว <laughs> จะรอ mid lane ครับ
นาวครับอินเทอร์โซครับเจอเสถียรเกี่ยวไว้ครับจะรอดหรือเปล่าครับเขามาโดดปาดครับโอ้แล้วผลักสวยครับสำหรับ G4 ครับโอ้แล้วมา save ทางด้านของอินเทอร์โซได้ครับถ้าเกิดเมื่อกี้อินเทอร์โซอยู่คนเดียวนี่ตายไปแล้วนะฮะเอาครับตอนนี้ครับและหยุดไปไม่โดนใครแล้วโอ้ยวางที่จุดเกรงใจครับและโลกาวิตี้ครับโดน damage เข้าไปจังหวะนี้ครับเกือบตายครับโอ้แล้วปาดไปจังหวะนี้ครับอินเทอร์โซครับเริ่มเก่งกับแชมเปี้ยนแล้วฮะ ยิงเป็นพล sniper เลยครับส่องมาจากไกลๆครับแล้วมาเก็บทางฝั่งโรกาวิตี้ได้เอนเทอร์โซครับแต่เดแพนครับอยู่คนเดียวโอ้ยแต่ว่า damage ยังเยอะอยู่ครับเอนเทอร์โซและ BKT ครับเลือกที่จบเกมทันทีครับไม่ยื้อไม่หือไม่อือแล้วนะฮะถ้าเขาไปได้3ตัวครับแล้วตอนนี้ดันเข้าป้อมต่อครับพร้อมกับบับบารอนชอครับตีเข้าไปอีกหนึ่งดีครับตอนนี้ครับแล้วงัดไปจังหวะนี้ครับเบรรินครับหมูเข้าไปกลางวงครับพยายามจะโชว์สักอย่างครับ แต่ก็เรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่งของ GTS ครับในเกมที่2ครับเหลืออีกเกมหนึ่งครับ BKT จะชนะในค่ำคืนนี้ฮะ
ครับผมก็แข่งในระบบ Best of Five นั่นเองครับ มีคนรู้ครับ
อ้าวอ้า
นี่ไง
วนั่นโดนเคอหนึ่งทีครับแล้วต้องแปดหลบเลยครับเพราะการติด passive ของบรอมครับตอนนี้มอสโดน stun ครับและโดนยิงครับเชียวโดน burn ครับแต่ว่าเก็บ first blood ไปได้ก่อนครับสำหรับเชียวครับเอาครับและเทโซครับแปดไปแล้วด้วยครับและโดนติด stun อีกหนึ่งรอบครับและกลายเป็นตายคู่แน่นอนครับผม
โห
และ
โอ
โอ้ยเกือบไปแล้วครับและเป็น
้
double kill เปิดมาสวยงามมากครับสำหรับ GTS โอ้ยประมาทเกินไปเนี่ย
อ้าวเดลเพน
เอาเดลเพนครับตอนนี้ครับเหมือนจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับทางฝั่งของเกรฟครับในการฟาร์มป่าแบบนี้ครับและพยายามจะเล่นท่ายากครับม้วนตัวถอยหลังกระโดดแฟดกลับหน้าครับกับโลกวิญญาณเลยฮะ
เล่นบัฟ นะครับโดนนี่ครับลิปโพสครับเลนลินครับแล้วมีเดบเบิลสเนครับพยายามที่จะเข้ามาแก๊งครับ
เอาครับตอนนี้ฮะโดนไล่ล่าอยู่ครับเดลินครับมีเพื่อนมาช่วยไหมครับไม่มีเลยครับเพราะ teleport ได้อยู่คนเดียวครับตอนนี้เอาแต่มีทางฝั่งเสถียรครับที่ teleport โหลดอยู่ครับไม่น่าจะรอดครับโดนลุม2ตัวแบบนี้ครับโดนยิงไปเรื่อยๆครับและดูรอยครับ มาแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะครับ
จะได้ดีเหรอครับ
มาข้างล่างครับมาข้างล่างครับมาย้ำครับเอาแล้วมาย้ำและเอ็กซ์ซอฟที่อินเทอร์โซครับไม่มี damage ในการยิงเถียงแล้วครับแล้วแต่ว่าอยู่ในกาป้อมครับแล้วตอนนี้อินเทอร์โซตายที่เรียบร้อยแล้วมอสครับยังหลบอยู่ครับยังพยายามหลบครับแต่ไม่พ้นครับและเป็น double kill อีกครั้งครับสำหรับเชียลแต่ดับเบิลโอเครับอยู่1-3ครับและพยายามจะเข้าไปเก็บกระโดดหมุนตัวครับม้วนหน้าไปและเป็น triple kill จากเชียลครับ5-0-0เลยฮะ
อ้าวเริ่มหยาบครับ โอ้โหเข้ามาเลย
โอ้และกระโดดมาครับ เครนไมส์ครับตอนนี้นะถ้าเกิดว่าติด stun กด cleanse แน่นอนแต่ไม่ต้องถึงกับ cleanse ครับต้องสามารถที่จะเค้นได้เอาครับตอนนี้ครับโลกาวิตี้ครับจะตายตามทางฝั่งของเดลแพนไปหรือเปล่าครับและเป็นดับเบิลโอเครับที่ได้ครับเป็น double kill ไปครับและนี่จะเป็นจังหวะเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่าครับและ teleport ลงมาทันทีครับสำหรับทางฝั่งของรอยครับและเลือกไปที่เชียลครับเอาละเชียลครับแฟดขึ้นไปด้านบนครับตอนนี้พยายามจะหลบครับและมีคน
โอ้โห
teleport ลงมาเหมือนกันครับแต่คนตายก่อนครับกลายเป็นเดลแพนเอาละเดดินครับอยู่กลางวงครับลงมา teleport ไม่สวยเลยครับจังหวะนี้ครับพยายามจะวางครับแข้งน้ำแข็งไว้เบรกแต่ว่าดับเบิลโอเครับยังกระโดดเข้ามาฆ่าได้แล้วเชียลครับหนีไปด้านล่างแล้วครับโดนเอ็กซอนนะครับสำหรับดับเบิลโอเครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรอดครับโลกาวิตี้ด้านล่างครับเชียลครับไม่รอดแล้วครับและปล่อยให้อินเทอร์โซฆ่าเลยฮะ
บัก จึก โอ้ประตูกันข้างหน้าแต่เขาตีข้างหลังครับ
อ้าวเนี่ยตีข้างหลังครับและพยายามจะใช้ passive แต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับเพราะเห็นว่าลางไม่ค่อยดีครับ และดับเบิลโอก็เข้ามายิงครับกระโดดม้วนตัวยิงครับและมีคน teleport ลงมาครับนั่นคือเสถียรครับแต่ว่าทางฝั่งของเชียวครับตายไปก่อนแล้วครับลอยครับเข้าไปไล่ตีโลกาวิตี้ครับและเสถียรครับบวกกับดับเบิลโอเซเวกันแล้วกด ulti ทันทีและเสถียรครับเข้ามาขอ ulti ด้วยครับและฮิวไปจังหวะนี้ครับเลือดไม่น่าที่จะพอทางฝั่งของรอยตีฮะ
อยู่คนเดียวไม่ควรครับไม่ควรเลยครับ
มาแบบนี้ หมายแล้วกระโดดครับลอยแชะเอาไปติด
นี่
slow เชียวครับโดนประชิดแล้วครับและตีจุดอ่อนครับกลาง ulti ครับและมีเพื่อนมาครับโลกาวิตี้มาช่วยเชียวไว้ได้ครับโอ้โหเนี่ยจังหวะนี้สวยนะครับลอยครับถลำลึกเกินไปครับ
เอ๊ะตินโฮน่าจะไม่ตายครับก็เจ็บอยู่ใช้ได้
แต่ G4 ครับเดินแบบเดินไม่สนใจใครแล้วอ้าวแล้วเอาเนี่ยไม่ไปครับแช่ตีอยู่ที่ครับ
แล้ว G4 วิ่งไปแล้ว อู้เอา
G4 นะครับพยายามจะดักนะครับแต่เขาไม่มาครับแต่เดลแพนครับเข้าไปไล่ยิงอินเทโซครับแล้วดูครับกระโดดหลบมาจังหวะนี้ครับเดรินครับมาอยู่นะครับมาฆ่าทางฝั่งอินเทโซไปได้ครับ เจอ mid lane ครับนี่ครับแทงเข้าไปครับ slow อยู่ไหม slow อยู่ครับแทง 1ด้านแทง2ด้านแทง3ด้านและขออีก1ด้านอีก1ด้านนี่ฮะอีก1ด้านอะไรนะครับดับเบิลโอครับแอบฆ่าเดลเพนไปแล้วครับตอนนี้รอยครับเห็นว่าเพื่อนฆ่าได้แล้วถอยฮะ
หลบ โอ้โห
โอ้โหเลลินครับเจอประกบแบบนี้ครับโอ้แล้วแฟดไปไล่ยิงเลยครับและเอสอินเดโฮซ้ำด้วยครับถ้าเกิดว่าไม่ตายโดยดับเบิลโอเซเว่นเอ็ก
เอา
อ้าวครับมอสครับโดนไล่โดยเดลเพนครับโดนไปถึง G4 ครับที่โดนไล่โดย3ตัวครับจากทางฝั่งของ GTS ครับและอินเทรโซมาช่วยไล่ยิงครับ G4 ไม่รอดแล้วนะแต่ว่าเดลเพนโดนยิงโดยอินเทรโซครับตอนนี้ครับต้องกลับมาช่วยมอสแต่เหมือนว่าวิ่งคนละทางกับมอสครับมอสช่วยเหลือตัวเองไปก่อนครับวางกับดักไว้ครับวางขนมเบื้องครับและตอนนี้มีคน teleport ลงมาครับไม่น่าจะเป็นใครนอกจากทางฝั่งของเรรินครับที่มาจากแนวหลังครับและตอนนี้ครับรอยเป็นคนที่รับหน้าอยู่ครับสำหรับ BKT ครับอินเทรโซพยายามจะแอบยิงครับพยายามจะแอบยิงครับด้วยการยิงกระจายครับและโดนยกมาโดยเรดินครับและโดนยิงติดขี้โดนยิงเข้าไปครับและตอนนี้ครับเสถียรเลือดเหลือน้อยมากครับและวันเดอร์แพนนั้นเดินผ่านอะไรตรงนั้นครับโอ้เนี่ยงงเลยครับสำหรับรอยครับและตอนนี้รอยเป็น
เอ้า
double kill แล้วตอนนี้รอยพยายามจะเข้าไปฆ่าต่อครับแต่ว่าเดอะมันโอเตเข้ามาเรียกว่าซ้อนจังหวะต่อฮะนี่ฮะสารต่อครับ score kill ของรอยครับและรอยครับเดินไปดักหน้าครับแต่ว่านี่ครับเดดีครับยืนนิ่งๆครับและอินเทอร์โซยิงกันตายฮะ
เอ้า <laughs>
ฉีดโอ้ครึ่งหลอดครับและนี่ติดตันครับ
อันติ เอ้า
แชะแชะแชะอ้าวแล้วกดครับแช่ตัวเองครับด้วย ultimate ครับเสถียรครับจะเพียงพอหรือไม่พอครับอินเทอร์โซเข้ามาซ้ำเติม damage ครับอ้าวแล้ว G4 อยู่ด้านหน้าครับจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ครับทุกอย่างครับถูกช่วยไปแล้วครับถูกใช้ไปแล้วนะครับเดลเพนครับโดนดับเบิลโนเซเวไกลยิงครับและอินเทอร์โซครับถูกช่วยโดยมอสครับมาในวินาทีสุดท้ายทันทีครับจากการเพิ่มเกราะ มาสเซราโน
มีคนมาอีกครับ
มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับสำหรับ BKT ครับแต่ว่าด้านล่างครับมอสเข้าไปประชิดครับดึงความสนใจครับและเก็บทางฝั่งของโรกาวิตี้ไปได้ครับและเสียไปอีกหนึ่งครับเป็น
เอ้า
double kill จากดับเบิลโอเซนเอครับแต่เชียร์ครับกลับบ้านไม่ได้
<coughs> เมดแรงมากสำหรับเดสเรย์
เอาครับ
โยนรอม
มาไหมครับและโยนครับโดน G4 และงัดยัดทุกอย่างครับ
ตายเถอะครับ
ไปกับไฟครับ ไปใครจะแรงกว่าครับลอยครับหาตำแหน่งเลยฮะ
วิ่งครับ
ไปครับมาเซเลโนครับและเข้าไป slow ครับเสถียรครับและตอนนี้รอยยังคงตามต่อครับแต่ว่าจุดอ่อนอยู่ด้านซ้ายนะครับรอยจะตามไปตีต่อได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับเสถียรยืนมอบแล้วฮะ โอ้เพราะว่าใช้เนี่ยทุกอย่างไปกับ G4 หมดแล้วครับทำให้ไม่มี skill ในการช่วยเหลือตัวเองครับและเลลินครับเอสอินเดโฮไปครับปล่อยให้อินเทอร์โซฆ่าครับแต่มันโนเทเอ็ก
โอ้โห stack 8ในนาทีที่ 22 นี่เยอะมากนะครับสำหรับคินเรดเอง
ไม่รู้ damage บวกไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ แชะแชะบัดแชะแชะครับโลกาตี้บอกว่ามาเดินเล่นกัน มา
แรมเพจ
ทหารแบกปืนเบิกปูนมาโบกตึก
เขาตายกันหมดแล้วครับด้านบนด้านล่างด้วยเหมือนกัน
แชะไปครับดูแชะไปครับ ดูครับ เอ้ย
จุก
ยืนนิ่ง
ปัก
ๆน่าจะดูคลิป YouTube มากไปหน่อยครับ
<laughs> G4 โอ้โห้
โอ ยนะ G4 ครับตอนนี้ครับ 1-1 กับเสถียรแต่ว่ามีตัวอย่างเดลินเข้ามาช่วยครับและดูครับแชนติเบรกโอ้ยเกือบตายครับเดลินแล้วโดนฉีดขอยิงอีกหนึ่งทีนับฆ่าทางฝั่งของเดลินได้ครับและ
โอ้โอ้ ปึ๊บ
G4 ครับตายตามครับและรอยมาแล้วไปไหนล่ะเพื่อนไปไหนล่ะเพื่อน
โอ้ลอยมาแล้ว หนึ่งกับอะไรครับ โอ้โห
เพื่อนทำไมเพื่อนไม่รีบตีป้อมเราตาย
<laughs> เอาเลย
แล้วตายแล้วและเรรินครับตัวแทงทางฝั่ง GTS ครับและมีกรองกาวิตี้ครับถูกโยนมาโดยเชียวและมอสครับตอนนี้หนีไปอยู่ครับด้านหลังครับและเดอะมอนเทครับไปกับอินเทอร์โซครับมีตำแหน่งได้ยืนยิงครับปักหลักและยิงและพยายามจะเล็งไปที่เชียวครับแต่ตอนนี้ครับเดอะมอนเทต้องการความช่วยเหลือครับจาก damage ของอินเทอร์โซครับและดับเบิลโอเทตายไปแล้วครับอินเทอร์โซครับเหมือนจะหนีทันเลือดแต่ว่ายิงดูดเลือดครับฆ่าทางฝั่งของเชียวด้วยและขี่ไปโอและเก็บไปได้อีกหนึ่งก่อนตัวเองจะตายครับและด้านหลังครับเหลือมอสคนเดียวครับสำหรับทางฝั่ง BKT นะครับตอนนี้ครับดูดไปครับดูดไปครับยื้อครับยื้อครับและ
คลิ คลิ กู โอ้ดูด
G4 มาแล้วเขามาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ครับแล้ว stun ไปจังหวะนี้ครับตายสิครับแล้วเป็น double kill และเหลือรอดครับ 1-1 หรือเปล่าครับเอายังครับทางฝั่งของรอยเกิดมาก่อนนะฮะ เอาครับ G4 ครับเลือกที่จะเป็นเหยื่อล่อแล้วครับ ถลายมาครับ2-1ครับและฉีดไปที่ทางฝั่งเดียวแพนครับเดียวแพนโดน
โอ้
stun โดยการตี้ฟิลครับเก็บไปได้แล้ว1ครับและตอนนี้ตะเถียนบอกอ้าวแล้วเพื่อนทิ้งผมไปแบบนี้ครับและเขาเป็น 5-5 มอสฆ่าเลยเราไม่อยากจะเสียสกอร์เราอยากจะเป็นคนอารมณ์ดีและเราโดนแช่ไปและเป็น 6-5-5 ครับสำหรับ G4 ครับจากการช่วยเหลือของมอสฮะ
โอ้สามคนตรงนี้ครับ
เดี๋ยว นี่คือ
โอ้
3-2 นะครับ
โอ้
และข้างหน้านี่เป็นตัวบอบบางทั้งคู่นะครับรอยกับอินเทอร์โซครับตอนนี้อินเทอร์โซเลือกหนีแล้วครับรอยครับนายจะทำอะไรนายก็ทำไปครับและเล็งไปที่เดรินครับเปิด ulti ครับแชะหนึ่งทีขออีก2ด้านและเนี่ยเลือกที่จะถอยก่อนครับและอินเทอร์โซครับที่มาไล่ยิงครับและมอสมาแล้วครับจากซ้ายมาขวาครับโอ้เดินมาไกลจริงครับและ
โอ้
ulti เบรกไว้ครับโรกาวิตี้ครับแต่เบรกไม่พอเลนินตายไปแล้วครับมอสครับพยายามจะเข้าไปไล่เนี่ยแต่ตอนนี้ครับอินเทอร์โซได้จังหวะยิงและยิงอีกครับ และนี่ครับแต่มันครับไม่รอช้าเลยครับขอจบเกมครับ
แล้วก็น่าจะถูกจริงนะฮะแล้วเขาไม่กันบ้านเลยครับเถียนครับ โอ้
เหียนะโดนไปอีกหนึ่ง
กันไม่นี่ก็ลำบากแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้
อย่าเข้ามาอย่า Ace in the hole ไหม ขอยิงอีกนิดนึง จะได้เล็งได้ เอาครับตอนนี้โอ้แล้วเปิด
นี่
ulti ครับ
ให้เพื่อนยิง
ให้เพื่อนยิงนะครับและเรียบร้อยครับเป็น BKT ครับชนะไป 3-0 ในรายการนี้เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ